สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานวันนี้ก็มีโอกาสได้เหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระแส ดังนะครับในเมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ รูปทรงเสมาเป็นเหรียญไม่ใหญ่นะครับเหรียญเล็กขนาดเล็กกระทัดรัด เหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับ ขึ้นกุที่ วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นการขุด ขึ้นจากหลุมฝังลูกนิมิตนะครับ ในอุโบสถหลังเก่าของวัดมาบตาพุดนะครับ วัดมาบตาพุดนี่ก็ จะดังในช่วงนี้ก็จะคือหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับ เหรียญเนี้ยสร้างในยุค ก่อนที่หลวงพ่อรวย ท่านจะมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ก็จะมีเกจิยุคนั้นนะครับ ที่ดังๆหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญนี้นะครับ จากการที่ มีการสอบถามหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังอายุพรรษาน้อยนะครับ เหรียญนี้มีการปลุกเสกที่วัดมาบตาพุดนะครับ โดยหลวงปู่ทิมหลวงปู่หลวงปู่ทิมวัดหานไร่หลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะครับ หลวงพ่อบุญวัดบ้านนา หลวงพ่อค่ำวัดวังว่า หลวงพ่อชื่นวัดมาบขา หลวงพ่อวงวัดบ้านค่าย แล้วก็หลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ อบอกว่างานผูกพัทธสีมาวัดมาบตาพุดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญ รูปหลวงพ่อโสธรเต็มองค์นะครับ เป็นรูปเสมา ซึ่งเหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนะครับ ออกหลายวัดมากเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นบล็อกที่เขาโรงงานเขาใช้ปั๊ม ในหลายๆวัดนะครับ เขาก็เปลี่ยนแค่ด้านหลัง ซึ่งกุเนี้ยก็มี มีหลงมานะครับ เป็น วัดป่า จักรราชนะครับ ที่ที่โคราชก็มีหลงเข้ามาในกุนี้ เนื่องจากเขาใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน บล็อกหลังก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นวัดนั้นๆนะครับ ปกติโรงงานนะครับเขาก็จะสร้างบล็อกหน้า แล้วก็ปั๊มขายใน หลายๆวัดไม่ว่าจะเป็นพิธีผูกพัทธสีมานะครับทำบุญนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะแจกพระพวกนี้นะครับ วัดมาบตาพุดก็มีแจกพระพวกนี้เหมือนกันนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญก็คือรอยตัดนะครับแล้วก็ พวกเส้นเสี้ยนนะครับลักษณะการแกะยันรอยหูปิ้นนะครับ ตัวอักขระนะครับรอยปิ้นขอบอะไรเงี้ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพระยุค ต้น สองพันห้าร้อย นะครับเหรียญนี้จริงๆเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับไม่ใช่ทองแดง ถามว่ามีทองแดงสร้างไหมมีทองแดงสร้างด้วยนะครับที่ไม่บรรจุกุแต่ที่บรรจุกุเนี่ย เป็นทองเหลือง ทั้งหมดนะครับเท่าที่ เท่าที่มีข้อมูลมานะครับ ดูไกลๆเนี่ยมองว่าเป็นกระไหลทองนะครับแต่พอดูใกล้ๆเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าเป็นเนื้อทองเหลืองสุกเลยนะครับ มาดูที่ขอบนะครับถ้าเป็นกระไหลทองเนี่ยขอบจะไม่ค่อย ติดกระไหลนะครับแต่อันเนี้ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับขอบเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับก็เลยเป็นเหลืองอย่างนี้ทั้งองค์ที่แรกผมจองพระ รุ่นนี้นะครับที่เขาให้จอง หน้าวัดน่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผมก็นึกว่าเป็นกระไหลทองนะครับที่ไหนได้พอได้พระมาเอ้าเป็นทองเหลืองนะครับ ขอบตัดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนดูขอบตัดทีละจุดนะครับไว้ชี้ตำหนิในกรณีที่พระรุ่นนี้อาจจะมีเก๊เนื่องจากออกจากวัดมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปที่ สามพัน สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วนะครับจำนวนการสร้างค่อนข้างน้อยมากนะครับนั่นคือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้ก็จะขึ้นกรุนะครับพร้อมกับแหวนที่มีลักษณะคล้าย จริงๆก็เป็นพิมพ์เดียวหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับซึ่งแหวนเนี่ยขึ้นที่ สี่ร้อยสามสิบสอง วงนะครับ ให้เพื่อนๆดูลักษณะการแกะเหรียญนะครับ ทางด้านขวามือขวามือของผมเนี่ยครับจะมีเขาเรียกเป็นรอยกากนะครับขึ้นที่ศอกขอบ ขึ้นที่ขอบนะครับซุ้มเสมาบริเวณศอกหลวงพ่อเห็นไหมครับ อันนี้ก็เกิดจากการที่บล็อกมีการปั๊มหลายๆครั้งหลายๆรอบมีการล้างบล็อกนะครับบล็อกมีความชื้นก็จะเกิด เขาเรียกว่าเป็นขี้กากขึ้นนะครับให้เพื่อนๆดูโดยรวมๆนะครับ ซึ่งจริงๆผมได้มาแค่สองเหรียญนะวัดเขาให้คนละสองเหรียญเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปจากวัดในวันเดียวแล้วนะครับ ทีนี้มาซูมดู ลักษณะหูปิ้นนะครับหูปิ้นแบบธรรมชาติเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆลองดูนะ เอกลักษณ์ของเหรียญยุคต้น สองพันห้าร้อย หูต้องแบบนี้นะครับเป็นการเจาะจากข้างบนลงล่าง ข้างหน้าออกข้างหลังนะครับต้องเกิดการปิ้น ลักษณะยันคมแท่งนะครับขอบตัดไม่เป็นรางน้ำไม่ละเอียดขอบตัดไม่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองทองแดงหรือว่าเงินหรือว่าทอง นะครับ อ่าเห็นขอบตัดไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะชี้ตำหนิขอบตัดนะ ซึ่งรุ่นนี้ดูดูง่ายมากๆเลย ให้เพื่อนๆพลิกเหรียญมาดูตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับมันจะมีรอยฟันคล้ายๆฟันหนูเป็นบาร์โค้ดนะครับ บางคนก็เรียกฟันหนูนะครับ เป็นรอยฟันตัดนะครับเห็นไหมสามสี่ซี่ตรงนี้ มีทุกเหรียญนะเท่าที่ผมดูผมได้มาสองเหรียญแล้วก็ซื้อมาอีกสี่ห้าเหรียญก็มีทุกเหรียญ ดังนั้นก็ฟันธงเลยว่าบล็อกเนี้ยรุ่นนี้นะครับก็ใช้ตัวตัดตัวเดียวกันหมดนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ พลิกมานะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ อ่าทางด้านขวาขององค์พระทางด้านซ้ายของเราถ้าพลิกมาดู ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างเพื่อนจะเห็น อ่ารอยตัด ผมซูมไม่นิ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะมีร่องฟันตัดเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันซูมยากนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยอาจจะมึนหัวนิดหนึ่งผมผมจับไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้เอาปากกาชี้ให้ดู อ่าตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นร่องฟันตัดตรงเนี้ยมีทุกเหรียญเท่าที่ผมได้มาผมเช็คดูมีทุกเหรียญ จับไม่ถนัดนะครับ แล้วมันก็จะมีฟันที่นูนนะครับ ฟันตัดที่นูนขึ้นมาแล้วก็ฟันตัดที่เป็นร่องไอ้จุดแรกที่ผมชี้เนี่ยก็จะเป็นฟันตัดที่เป็นเป็นร่อง นะครับอันนี้เป็นร่อง ส่วนตรงนี้มีฟันตัดที่นูนขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่องปั๊บเห็นเลยนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มีไม่ผ่านการใช้นะครับเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากกุความคมชัดก็ยังเหลือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าสามจุดนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าแล้วก็สาม สังเกตได้ง่ายนะครับผมคิดว่าน่าจะมีแก้แน่นอนในอนาคตเพื่อนๆก็เตรียมตัวระมัดระวัง มาดูขอบตัด ตรงอื่นบ้างนะครับอ่าขอบตัด จะมีอีกจุดหนึ่งบริเวณหูเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลักๆแล้วที่ที่ผมชี้ไปนั่นอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับมันจะมี ฟันตัด เป็นเสี้ยวขึ้นมานิดหนึ่ง ซูมไม่นิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณหูเหรียญนะครับมันจะมีเสี้ยวขึ้นมานิดหนึ่ง จะมีทุกเหรียญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้ดังนั้นพวกตำหนิ รอยฟันตัดเนี่ยมันจะชัดทุกเหรียญเลยเห็นไหมครับอ่าบางคนอาจจะเรียกบาทเหรียญก็ได้แต่อันนี้ผมเรียกเป็นฟันตัดละกัน เพราะมีข้างเดียวนะครับ ตรงคอหูเหรียญลงมาประมาณสองมิลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตำหนิพิมพ์ทรงของเหรียญหลวงพ่อโสธร ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามได้นะครับตอนนี้ราคาวัดก็ ไปไกลแล้วนะครับ สี่ห้าพัน กันแล้วเพื่อนๆมีก็สะสมไว้ ดีๆขอบคุณครับ